และนี่ก็คือการกลับมาของไมค์ pre รุ่นยอดนิยม Golden Age PRE73 JR
Mark II ครับผม รุ่นใหม่ สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณ
ล็อบบี้กิมเล้งเจ้าเดิมเจ้าประจำครับ
ใจคอคุณจะใช้ชื่อนี้ไปยาวๆเลย
นี่แหละเป็นแม่ค้า
นะครับ คุณล็อบบี้วันนี้เราอยู่กับแบรนด์ Golden Age Project เป็นแบรนด์ที่อยู่กับกิมเล้งมาตั้งแต่เริ่มร้านเลยนะ
ครับ ครับมันเป็นมาไงบ้างครับลองเล่า
Golden Age เนี่ยจะเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับใน
ครับ
part ของ Golden Age ก็จะผลิตไมโครโฟน ผลิต outboard gear ต่างๆออกมา อย่างเช่นรุ่น pre ไมค์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น pre ไมค์รุ่นแรกๆ ที่กิมเล้งออดิโอ
รุ่นเล็กสุดรุ่นน้องสุด
ได้ คือเอามาขายตั้งนานแล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมมาก
ครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ขาดหายไปเพราะว่าไม่มีผลิต ใช่
เหมือนชิ้นส่วนบางอย่างมันหาไม่ได้
ใช่ แล้วก็แต่วันนี้เรากลับมาแล้วครับ
ขาดตลาดครับ กลับมาแล้วครับ
กับ Golden Age PRE73 JR จะไม่ได้บอกว่ามันมีแค่ pre ไมค์นะ ทาง Golden Age เนี่ยก็ผลิตไมโครโฟนอย่าง
ครับ
Golden Age FC3 หรือไมค์ ribbon อะไรอย่างเงี้ยครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ต่างๆ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ สิ่งที่ฮิตที่สุดที่ได้จำหน่ายมาเนี่ย ก็จะเป็นตัว pre ไมค์ตัวนี้แหละครับ 73
ตัวนี้เป็นรุ่น Mark II ด้วยมีการปรับปรุงใหม่
เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตจาก
ครับ
Mark แรกบ้างนะครับ
ครับผม
โอเคครับ คุณล็อบบี้ครับ pre ไมค์ตัวนี้มีความพิเศษและมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างฟังก์ชันลองอธิบายคร่าวๆ
ในรุ่น Mark II จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของวงจรหมายถึงแบบ
ครับ
part อะไรข้างในก็จะคุณภาพสูงขึ้นแต่ก็ยังใช้ไดอะแกรมวงจรเดิมอยู่ก็คือเสียงยังคงความเป็น 73 เหมือนเดิมที่สำคัญก็คือมีฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันเข้ามาก็คือเป็น High Pass Filter ที่สามารถ
ครับ
select เลือกความถี่ได้ 2 แบบจะมีในส่วนของฟังก์ชัน
ครับ
Air
อ่า
EQ ก็คือเหมือน boost ที่ 30 kHz
อ่า
ขึ้นมาก็มีให้เลือกสามารถ select ได้ 2 แบบด้วยคือ boost เข้าไป
ครับ
3 dB กับ boost ขึ้นไป 6 dB
อ่า
สามารถเลือกใช้ได้ครับ
แต่ย่าน 30K
ใช่ครับ 30K
ประมาณนั้นย่านแอร์
นี่คือ 2 ฟังก์ชันที่มาในรุ่น Mark II
มันดูรูปร่างหน่อยไหม
ดูรูปร่างนะครับ
body ก็จะเป็น P73 JR คลาสสิกเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สีแดง เหมือนเดิมเลย
สีเดิมด้วย
ใช่ ตัวนี้ก็ถ้าคนแบบเล่นอุปกรณ์บันทึกเสียงยุคเก่าๆก็น่าจะคุ้นชินกันนะครับในเมืองไทยตัวนี้นะฮะดูด้านหน้าด้านหน้ามีอะไรบ้างครับ
ครับ อย่างที่บอกแล้วครับฟังก์ชันสวิตช์2ตัวที่มาในรุ่นนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็มี
อ่า
High Pass Filter แล้วก็ Air EQ นะสามารถ select เลือกได้หรือว่าจะ off ไว้ก็ได้แล้วก็มีตัว
บูทอะไร
DI DI Direct บอกสามารถใช้เป็น
อันนี้นะฮะ
DI ได้ แล้วก็ถัดมาปุ่มอะไรครับ Phantom อันนี้ก็คือเป็นตัวที่มันอยู่กับ
Phantom
pre ไมค์ทุกๆตัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็
ทุกรุ่นใช่
gain ขยาย boost สูงสุดได้กี่ dB ครับ
70 dB ครับ ไอ้แก๊กแรกนี่มันคือ 20
ใช่ 20
แค่นี้ก็ถือว่าดังแล้ว แต่ว่าถ้าแบบอยากได้แบบอัดเต็มๆเลย
ดังแล้ว ก็ ส่วนใหญ่ก็ไมโครโฟนทั่วไปก็ประมาณ 25 25ถ้า
ประมาณนั้น
hot hot หน่อยก็ 30
อยากได้ character
อยากได้ character
อยากได้ character ความเป็น 1073 ที่แบบ เวลาแบบ boost ให้มัน hot มันก็จะ
ก็คืออยากให้ Transformer
ใช่
มัน hot ขึ้นก็ boost ขึ้นไป
เราก็ปรับที่เราปรับที่ output ได้
ลด output ลงมาครับ
เรา output ลงมา ไม่ให้มัน peak อะไรอย่างนี้ ด้านข้าง polarity กับ phase
ครับ
เอาไว้เช็ค phase
อันนี้คือสำคัญเหมือนกันใช่แล้วก็ตอนอัดเสียงพร้อมกันหลายไมค์นะเราสามารถใช้ได้มาที่ด้านหลัง
สำคัญสำคัญสำคัญ ใช่ น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะ มันเหมือนจะขนาด 1U แต่ว่าเป็นแบบ half ใช่ไหม
จริงสามารถที่จะอยู่ใน rack ได้เหมือนกันถ้ายึดเป็นกาวเป็นถาด
ได้ เป็นถาด rack
rack ก็ยึดกาวได้ครับใส่ได้ 4 ตัว
ซื้อถาด rack มาแล้วก็ยึดกาวได้ถ้าจะแบบเอาไปทัวร์ไปอะไรอย่างเงี้ยใช้เล่นเล่นสดก็ได้
ครับ
น้ำหนักก็ยังไม่ถึง1โลมั้ง ดีครับกำลังพอดีมือ แล้วดูข้างในก็จะเป็น body สีแดง แข็งแรง
แข็งแรง
ตัวนี้แข็งแรงนะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังไหม
ด้านหลัง Input Combo Jack สามารถเสียบเป็น TRS ก็ได้ XLR ก็ได้
ใช่ ใช่ แล้วก็มีช่อง line insert ด้วย เลือก ได้
line insert ก็คือเราจะผ่านภาค gain เข้า
ครับ
ไปก่อนแล้วก็ Output ไปเข้า Compressor EQ ข้างนอกแล้วก็
อ่า
Return กลับมาออก Output ก็คือเป็นการ Insert ภายในตัวนั่นเองครับ
ส่วนใครที่output เนี่ยไม่อยากใช้เป็น XLR ก็ใช้เป็น TRS ก็ได้
มีให้เลือก2แบบเลยครับ
มีให้เลือก 2 แบบนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แยกมาให้
ครับ
ก็ป้องกันเรื่อง noise ด้วยแหละ
ใช่
ใช่
จริงๆตัว Mark II เนี่ยโรงงานก็เคลมว่าสามารถลดสัญญาณรบกวนลงได้ไปอีก
เพราะว่าใน
ประมาณหนึ่งเลยครับ
component พวก resistor capacitor transistor อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้แบบพรีเมียมขึ้น
ครับ ใช่ใช่คือเป็นการปรับป
ใช่
รุงให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมปัจจุบัน
คือถ้าใครเคยใช้ Golden Age ปี 73 ในรุ่นแรก ๆ ที่ยังไม่ได้พัฒนามาเป็นรุ่นนี้นะครับ มันจะมีความหนา มีความเป็นอนาล็อกนิดๆ
ครับ
เสียงก็จะได้หนาได้พุ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีความเป็นแบบเหมือนอนาล็อกยังมีแบบเหมือนฟอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่า
ใช่
รุ่นนี้ทำได้ดีขึ้น
รุ่นนี้ก็คือ Air EQ มานี่คือเขาต้องการที่จะเพิ่มย่าน High ให้มันเปิดขึ้นจากเดิม High มันอาจจะไม่พอสำหรับการใช้ปัจจุบัน
ไม่พอ ใช่ มันอาจจะแค่พุ่งแค่หนา แต่นี้อยากได้แอร์ได้
ใช่
high
boost High ขึ้นมาแล้วก็ low cut ลงแบบตัวเดียวนี่แบบแทบจะไม่ต้อง EQ นะ
ใช่ครับ
ได้เสียงที่สมบูรณ์แบบประมาณนึงเลยนะครับ
อืม ห่างหายไปนานนะกับรุ่นนี้
ใช่คิดว่าจะไม่มาแล้ว
ใช่แต่
แต่สุดท้ายก็มาครับ
สุดท้ายเขาทำออกมาครับ
มาดูสเปคคร่าวๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
Golden Age ปี 73 JR Mark II นะครับ เป็น pre ไมค์ที่ผลิตจากส่วน Component อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย แบบพรีเมียม
ใช่แล้วก็เป็นวงจรชุดเดียวกับไมค์ปรียุควินเทจด้วย
นะครับ ใช่
ครับ
โดยต้นแบบเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก1073 นะครับ
ใช่
แล้วก็มีสามารถทำ gain ได้ตั้งแต่ 20 dB ถึง 70 dB อันนี้ก็จะเป็น select input
เป็น select input อย่างเดียว
เป็น select input นะครับ
ครับ
แบบแก๊กแก๊กแล้วก็มีไฟ LED บอกสถานะสัญญาณของการเข้าไปด้วย
ครับ ใช่
นะครับ มี output แล้วก็มี polarity กับ phase มี 48 โวลต์อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับที่สำคัญคือมี insert นี่แหละเพราะว่าไมค์
มี insert ใช่
pre เล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมี insert มาให้ซึ่งตัวนี้มีมาให้ด้วยซึ่ง
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ตัวนี้มี
ครบ
ถือว่าเป็น
สามารถเอาไปใช้กับ live sound ได้ ใส่ outboard gear
ถ้าใครจะมองหา
ข้างนอกได้
outboard gear ที่เป็น pre ไมค์รุ่นเริ่มต้นผมแนะนำตัวนี้นะ เพราะว่าราคาไม่แรงแต่ว่าก่อนจะไปฟังราคาเนี่ย
ใช่ ราคาไม่แรง
ฟังเสียงก่อนไหม
ได้ฟังเสียงก่อนได้
เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test เสียงกันเลยครับว่า Golden Age Pre 73 JR Mark II เนี่ย จะมีเสียงโทนเป็นยังไง ไปดูเลยครับ
ไปเลยครับ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ยินเสียงของผมที่ผ่านตัวไมค์ pre ตัวนี้
โอ้ผมคิดว่ามันหนามากเลยครับ หนาพุ่ง แล้วก็พอกดไอตัวแอร์เนี่ย
อ่า
ได้ high ที่
มันมา
fresh แล้วสวยขึ้น
ใช่เนื่องจากมันเป็น 30 kHz
ใช่
มันจะไม่บาดหู มันจะเปิดแบบใสสว่างเลยครับ
ใช่
ดีมากๆได้เอาไปเลย
เอากลับบ้านได้ไหม
มีหลายตัวด้วย เนี่ยคนละตัวเลย
เออ ชอบเลยอ่ะ โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่เคยใช้ Pre 73 JR Mark แรกอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันต่างในเรื่องของฟังก์ชันที่มีเข้ามาโดยที่สำคัญ
ครับ
character แบบเก่าๆ ก็ยังไม่หายไป แล้วก็เขาก็พัฒนาในเรื่องของการลด noise floor ลงไปด้วยเวลาแบบอัด
ครับ
gain ลงไปเยอะๆ แต่จริงๆ Mark แรกมันก็ดีอยู่แล้ว แต่อันนี้เขาแบบพัฒนาให้มันแบบเนียนมาก
ใช
เสียง่พุ่งดีมากครับ แล้วก็ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย คือมันดีจริงๆ คุ้มค่า
คุ้มคุ้มราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา Golden Age Pre 73 JR Mark II นะครับ อยู่ที่ 11,500 บาทเท่านั้นครับ
โอ้หมื่นต้นๆเอง
หมื่นต้นๆ จริงๆนะ
ซื้อ4ตัวยังไม่หมดตังค์เลยเนี่ย
ถ้าใครอยากจะเอาไปเป็นแบบ pre ไมค์สำหรับอัดกลองก็ได้
อืม
สักแบบ8ตัว
อ่า
เราก็จัดเป็นแบบ rack แล้วก็ใส่
อ่าใช่
ถาดไปเลย
เรียกว่ายกไป rack เดียวเลย
มันคุ้มมากถ้าให้ผมบอกนะมันดีจริงๆแล้วมันเป็นสไตล์1073ที่ทุกคนคุ้นเคยแหละ
เรียกว่า103นี่คือเป็นยอดฮิตอยู่แล้วคือใช่
ก็ถือว่าดีนะที่เขาเอากลับมาทำดีที
เสียงที่คุ้นเคย่
แบบเราได้แบบได้ลองในการกลับมาของเขาเรียกได้ว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะครับ
ใช่ คือได้โทน73ในราคาหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆหมื่นต้นๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ
อืม
Golden Age PRE-73 JR Mark II ครับ
สำหรับคนที่สนใจมาลองได้
ได้ครับมาลองได้ที่โชว์รูม Kimleng Audio บางนาของเรานะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับครับแล้ววันนี้ผมคุณล็อบบี้กับคุณก๊อตกิมเล้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าคุณล็อบบี้จะมาโม้เรื่องอะไรให้ฟังก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ